แม่ลูกผูกพันนะจ๊ะ จะขึ้นมาทำไมอ่ะลูกกำลังได้รูปสวยๆเลย ถุงทองนะ ถุงทองเป็นลูกกันนมสดเป็นแม่นะจ๊ะ สองคนแม่ลูกเขาจูจีกันอยู่เมื่อกี้ <laughs> อ้อนออเซาะกันอยู่นะคะ นี่น้องนมสดค่อนข้างดื้อสักนิดนึง แม่ก็เลยล่ามไว้เนาะ นะ เพื่อนๆน้องๆนะคะ นี่ถุงทอง หัวแหลมเหมือนหัวลิงเลย ถุงทองหมาสีตานะ นี่ เด็กๆ ลูกๆ ลูกๆหลานๆ ทั้งหลายนะ ในล่ามไว้ก่อนนะคะเขาดื้อเขาซน นี่มีผู้ชายมาติดพันน้องนมสดอีกแล้ว ระวังจะท้องป่องอีกนะ ถุงทอง ดื้อเปล่าเราอะ ดื้อเปล่าหืมไหนดูดิ หมาสี่ตา ส่วนอันนี้ก็เจ้าเฉาก๊วย เจ้าเฉาก๊วยนอนบิดขี้เกียจ โอ้ยนอนไม่เกรงใจใครเลยนะ เดี๋ยวดูให้ลูกเฉาก๊วย